คนเราเนี่ยลองลองเข้ามาดูจิตตัวเองได้จะรู้เลยว่าโอ้โห เรานี่ลงละครลงใหญ่ไม่เกินหัวใจของเรา มีรักมีโลภมีเกียรติมีชังมีอิจฉาริษยา มีมึงมีกูมีพักมีรักมีหลงทุกอย่างอยู่ในจิตเราหมดเกลี้ยงเลยไม่มีใครไม่มีเลย <coughs> ดังนั้นถ้าเราไปศึกษาข้างนอกศึกษายันตายเปล่าก็ไม่รู้จักคนทั้งโลก แต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ศึกษาจิตเท่านั้นเอง พอศึกษาเห็นอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องในสันดานเห็นจิตเอง เข้าใจจิตเองสงบแล้วเนี่ยจึงรู้ว่าอ๋อ คนทั้งโลกคิดอย่างเดียวกับเรา โกรธเมื่อเรารักเมื่อเรา โลภเมื่อเราหลงเมื่อเรา ก็เลยศึกษาจิตเข้าใจจิต พอเข้าใจจิตจึงเข้าใจคนอื่นได้เลยพระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ตรัสรู้เพราะอะไรเข้าใจจิต ทุกหมู่เรา พระองค์รู้ตั้งแต่นรกยัน มนุษย์และสวรรค์พรหมพระองค์ ก็รู้จิตพระองค์ไง พอรู้จิตพระองค์แล้วพระองค์ทรงมีความ มีปัญญาญาณอย่างรู้จิตคนอื่นได้ไม่สงสัยเลย เมื่อก่อนเราเคยไปเมื่อก่อนเราเคยสงสัยหมด ศาสนานั้นเป็นยังไงศาสนานี้ พอไปเข้ากรรมฐานเราบอกมีอย่างเดียวที่จะหายสงสัยได้ต้องเข้ากรรมฐาน เรานึกในใจเลยเมื่อใดเราเข้ากรรมฐานเมื่อนั้นต้องหายสงสัยเพราะหัวใจเรานี่ร้นไปด้วยความสงสัย นรกสวรรค์เป็นไงสมาธิเป็นไง เราก็เลยไปขอเข้ากรรมฐานกับหลวงพ่อสังวาน สามเดือนในประชา พอท่านให้ทำอะไรเราก็พยายามทำนะพยายามทำเดินจงกรมนั่งสมาธิฉันก็กำหนด เหยียดรู้คูรู้ลุกเดินนั่งนอนพยายามควบคุมจิตให้ให้อยู่แต่ในประชาอย่างเดียวไม่ออกนอกประชา พอเราสงบแล้วเนี่ยพอเห็นตัวเองแล้วเนี่ยนะพอนั่งเห็นตัวเองแล้ว มันต้องเห็นตัวเองนะนั่งไม่เห็นตัวเองไม่สงบนะ พอนั่งเห็นกายเห็นจิตตัวเองแล้ว โอ้พอสงบปุ๊บ จึงอ๋อ เราแยกธาตุได้อ๋อธาตุนี้คือดินธาตุนี้คือน้ำธาตุนี้คือไฟธาตุนี้อันนี้เราก็ไปมอง เงินทองนี่เป็นกระดาษเปล่าๆเองเนาะ เงินทองนี่เป็นกระดาษเปล่าๆไม่ใช่มีค่าสำหรับเราแล้วนะ มีค่าสำหรับแลกเปลี่ยนสำหรับเราเป็นแค่กระดาษเปล่าๆ อ๋อ พระอิฐพระปูนพระทองเหลืองทองแดงนี่ นี่ไม่ใช่พระเนาะ พระอยู่ที่จิตสงบนี่เองพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย อ๋อพระพุทธเจ้าไม่อยู่ที่ ไม่ได้อยู่ที่พระอิฐพระปูนพระทองเหลืองอย่างนั้นที่เขาทำกันสมเด็จรุ่นนั้นอ๋อนี่ก็เป็นเป็นวัตถุหมดเลยไม่ใช่มีพุทธเจ้าหรือสักนิดเดียว พุทธเจ้าอยู่ที่จิตไม่ได้อยู่พระเจ้าอยู่อันนั้นเพียงรูปรูปทำเหมือน เราเข้าใจพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้เอง พอเข้าใจพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่พระของคอไม่อยู่ที่พระอิฐพระปูนไม่อยู่ที่ทองเหลืองทองแดง ก็เลยรู้ว่านั่นคือทองเหลืองทองแดงเป็นโลกสมมุติ ใจเราโล่งเลยโอ้โหเข้าใจเลยนี่โล่ง เหมือนกับเราเหมือนกับเรา แบกของหนักวางนั่นเอง เบาสบายรู้สึก เป็นสุขขึ้นเยอะเลยสบายใจขึ้นเยอะ พอเข้าใจเรื่อง ความยึดมั่นถือมั่นว่าเราไปยึดติดเองว่านี่คือ ของสำคัญ อ๋อเราก็เข้าใจโลกสมมุติ สตังค์เขาก็สมมุติว่าเป็นเงินเป็นทองแท้ๆเขาเอากระดาษมาพิมพ์กันทั้งโลกนี่เอง เป็นค่าแลกเปลี่ยน แค่ไอ้สตังค์นี่เราก็หลงมาตั้งนานเลย หลงกระดาษมาตั้งนานว่ามันเป็นเงินเป็นทองยิ่งใหญ่มาก แต่พอเห็นว่ามันเป็นกระดาษปุ๊บนั้น มันยกภูเขาออกจากอกได้เลยว่าโอ้ เราไม่มีสตังค์เราก็อยู่ได้ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะเรามีข้าวกินเท่านั้นเอง เราเกิดมาเราก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้มาเลย ทำไมเรามาหลงมายึดถือมา ทุบตีมาแย่งชิงกันมากมายมันไม่มีอะไรเลย ไอ้ที่เขาทำกันเนี่ยทองเหลืองทองแดง เราพอแยกธาตุได้เรารู้สึกมันโล่งใจ นึกถึงญาติพี่น้องบอกโอ้ตายแล้วพี่น้องเราญาติเราหลงเหมือนกันหมดเลย แล้วเขาหลงกันทั้งโลกเลยทีนี้ ทำไงเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเราก็หลงสตังกันหลงทองเหลืองทองแดงหลงกระดาษกัน หลงกินว่าโน่นอร่อยนี่อร่อยอู้ อันนั้นก็อร่อยนั่นก็ดีนี่ไอ้กินเข้าไปอยู่ในท้องนี่มันมันดูไม่ได้เลย อาหารที่อยู่ในท้องก็ดูไม่ได้ว่าออกมายิ่งดูไม่ได้ใหญ่โอ้ยญาติพี่น้องเราก็หลงหมดเลยทำไงเนี่ย เดี๋ยวออกไปเราต้องคุย คิดจะไปเทศให้เขาฟังแล้วทั้งๆที่เองก็ไม่รู้อะไรเลย เพียงรู้แค่นิดเดียวเท่านั้น คิดอยากจะช่วยญาติพี่น้องเลย อยากจะให้ไม่หลงแบบนี้ เราหลงมายี่สิบกว่าปี หลงธาตุ หลงวัตถุ หลงนิยมชมชอบกับเขาคนนั้น เป็นนิยมชมชอบ ราบราบยศสรรเสริญกับเขาคนมีราบก็โอ้คนนี้ดีคนมีชื่อเสียง พอเรามาเข้าใจงี้ชีวิตนี้น่าอยู่คนเดียว น่าอยู่ในถ้ำน่าอยู่ในป่า จึงจะมีความสุข ชีวิตนี้ที่ทุกข์มาวุ่นวายมาเพราะเราอยู่กับคนหลายคน คนหลายคนเนี่ยทำให้กระทบกระเทือนจิตใจมากที่สุดเลย อยู่คนเดียวเนี่ย จึงจะเจอความสุขแล้วโอ้นี่เราไม่เคยเจอความสุขเลยเนาะ ชีวิตนี้เพิ่งเจอความสุขวันนี้เองที่เราอยู่คนเดียวในประชาที่สงบนี่เอง จึงรู้ว่าอ๋อความสุขนี้อยู่คนเดียวจึงจะสุข ความสุขอยู่คนเดียวจึงจะสงบ วันนั้นมาเราก็คิด เดี๋ยวเราออกจากประชาเราต้องไปอยู่ถ้ำ ไปหาถ้ำที่ไม่มีคนอยู่โอ้คนนี้กลัวคนแล้วไม่อยากเจอคนแล้วจะไปอยู่ถ้ำโน้นบ้างอยู่ถ้ำนี้รู้ว่าคนนี้คือพิษภัยของความสุขเรา คนที่ทำลายจิตใจเรามาตลอดไม่เคยให้เรามีความสุขเลย เราคิดว่าคบคนแล้วเรามีความสุข เราก็คิดว่าจะคบเมื่อก่อนเรารักเพื่อนมากรักใครรักจริงทุ่มเทให้ ช่วยเหลือเกื้อกูล จะไปดูหนังดูอะไรเนี่ยเราเป็นคนออกให้เขาหมด ไปไหนก็เอา ยอมตายแทนเขาทั้งที่เขาไม่ได้รักเราเลย ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เพราะเราคิดว่าเขาดีกับเรา เขาไม่เขาไม่มีอะไรเราต้องให้ต้องหาข้าวเขากิน อย่าไปดูหนังเขา เอามือควักกระเป๋าไม่ออกเราควักให้หมด ทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้มีมากมายอะไรแต่ก็ความรักเขา แต่มาถึงตรงนี้เราจึงนึกถึงบางอ้ออ๋อ เรารักเขาเขาไม่ได้รักตัวเราเลยเขารักตัวเขาต่างหาก นี่คนที่รักเรานี่คือพ่อแม่เรานี่ที่ที่รักเราสุดยอดชีวิตครูบาอาจารย์เรามานึก คนรักอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองแต่เราไม่ไม่มองไม่ออก เราต้องรักตัวเรา แต่ก็เราแสวงหาคนโน้นรักเราคนนี้รักเรานึกว่าเขารักเราจะช่วยเราได้ที่ไหนได้เขามาซ้ำเติมเราก็มี มาทำให้เราทุกข์หัวใจก็มี ดังนั้นเมื่อรู้งี้แล้วก็จึงว่า เราต้องรีบภาวนาเพื่อจะได้รู้มากกว่านี้ เพื่อจะได้เห็นมากกว่านี้เราแค่ไม่เห็นกายเห็นใจเราเนี่ย เริ่มสงบแล้ว เริ่มมีความสุขเกิดปีติ ทำให้เกิดปีติได้วันหนึ่งยิ้มได้ทั้งวัน สุขได้ทั้งวันบอกเออ สุขได้ทั้งวันเนาะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกไอ้ทุกข์ทั้งวันเป็นยังไง รู้แต่ว่าอดีตที่แล้วมานะคนทุกข์ทั้งวัน แต่วันนี้รู้สึกว่ามันติดสุขซะแล้ว ติดสุขมากเลย ติดสุขสุขอย่างนี้เราต้องไปอยู่คนเดียวในป่าในถ้ำ ว่าการอยู่ในประชานี่ไม่พูดนี่สุขมากเลย ไม่กินก็สุขมาก เมื่อก่อนมันกินต้องสุขมากนอนต้องสุขมาก เที่ยวต้องสุขมากคุยต้องสุขมากมีเพื่อนมากก็สุขมาก มีเงินทองมากก็สุขมาก แต่พอมาณวันนี้ กินมากก็ทุกข์มาก เรื่องมาก กินเวลาเดียวก็ยังต้องทุกข์ กินมากทุกข์มากเรื่องอยู่คนมากก็ทุกข์มาก นอนมากก็ทุกข์มาก เที่ยวมากก็ทุกข์มากแล้ว รามรู้สึกทั้งหมดเนี่ยมันมาสอนใจเราหมดเลยว่าต้องอยู่คนเดียวจึงจะสุข ต้องไม่พูดจึงจะมีความสุข ต้องไม่คิดมากจึงจะมีความ แม้แต่ความคิดบอกไม่คิดเลยจะมีความสุข เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่คิดรู้สึกว่า เอ๊ะคนไม่คิดผมผิดปกติ พอรู้ว่าไม่สุขมากจากการอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่า ความสุขเราค้นหาพบแล้ว แต่เรามาเปรียบเทียบครูบาอาจารย์ โอ้โห ครูบาอาจารย์ในรำลึก เมื่อก่อนเราไม่คิดเลยว่าหลวงปู่สังวาลนี่จะรู้ถึงขนาดนี้ คิดว่าเป็นพระไม่รู้หนังสือ พระไม่ได้ศึกษา อ๋อ ท่านศึกษาจบแล้ว ท่านศึกษาในประชาท่านหกปีจบแล้ว เราเพิ่งรู้เองว่าท่านศึกษาของท่านจบแล้ว ดีใจ ดีใจว่าท่าน ท่านศึกษาแล้ว ไอ้เราคิดว่าไอ้คนที่อ่านตำราจบเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกจบคือคนฉลาด ที่ไหนได้มันโง่ทั้งนั้นเลย เพราะไม่ ไม่ ไม่เคยเห็นกายเห็นใจตัวเอง เราก็เลยแยกเลยว่า คนที่ไม่ได้ศึกษาคือคนไม่ได้ปฏิบัติธรรม คนที่ไม่เคยเดินจงกรมนั่งสมาธิ คนที่ไม่เคยเห็นกายเห็นจิตตัวเอง นั่นคือคนที่ไม่มีการศึกษา เอาแล้วพวกนั้นอยู่ใครล่ะ พวกนั้นเราก็เคยเรียนมาแล้ว นั่นพวกนักเรียน พวกนักจำ พวกนักท่อง พวกนักอ่าน พวกที่เรียนพระไตรปิฎกพวกนั้น นักท่องนักอ่านนักจำ เอามาพูด เอา เอาของพุทธเจ้ามาพูด เอาของครูบาอาจารย์มาพูด แต่ตัวเองไม่รู้อะไรเลย ก็ยังมีกิเลสหนาแน่นเหมือนเดิม เมื่อเป็นอย่างนี้เราจึงนึกว่านี่ ความสุขหาได้ที่ใจเรา ดังนั้นเมื่อกรรมอย่างนี้มันไม่มีใครบันดาลให้เราแล้วตกณวันนี้ ใครจะบันดาลให้เรา จนเรามีให้เราทุกข์เราสุข ไม่มีใครบันดาลเรานอกจากตัวเราบันดาล เราก็ไม่เชื่อเลยคนนี้ ไม่เชื่อเรื่อง ไม่เชื่อเรื่องความงมงายเลย ใครจะไปไหว้หัวโปกหัวปลาไปเชื่อเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าป่าเจ้าเขาอะไร โอ้ไม่ใช่ อืมฉันหามาตั้งยี่สิบปีไม่ใช่ตรงนั้น ตรงนั้นก็คือความหลงเราต่างหาก ที่เราไปเชื่อ ตามเขาว่าที่เขานำไปผิดไปบวงสรวง อ๋อ ความสุขจริงๆ ความพ้นทุกข์จริงก็คือที่หลวงปู่สังวาลสอนเรา ที่ท่านปฏิบัติอยู่ประชา เดินจงกรมนั่งสมาธิอันนี้ นี่คือกรรมดี ถ้าเราทำอย่างนี้ไป ใครทำอะไรเราไม่ได้เลย เราจะทุกข์ไม่ได้เลย ถ้าเราตราบใดเราอยู่กับคนเดียวหาความสงบดี ก็จึงรู้ว่านี่คือเราทำตัวเราเอง พอเราอยู่ประชาสามปีบอกหลวงปู่หลวงพ่อผมขอไปอยู่ถ้ำได้ไหม คิดเราก็คิดไปตามภาษาคนมันอยากสงบนะ ไปที่ไหนมันก็มีคน ถ้ำอยู่ในนี้ถ้ำอยู่ในนี้เขาต้องเข้าถ้ำในนี้ ที่จริงเราก็เข้ามาแล้วถ้ำเนี่ยแต่เรา เรายังไม่ถึงที่สุด แล้วก็ยังอยากหาถ้ำข้างนอกอยู่นั่นเอง ก็เลยไปหาถ้ำหมีอยู่สักสามปีไปอยู่ถ้ำกระเปาะสักสามปี ที่จริงพอไปอยู่ในถ้ำมันก็คิดออกนอกถ้ำคิดถึงบ้านถึงเรือนถึงญาติพี่น้อง มันก็ต้องทำจิตให้เข้าไปในถ้ำอีกเหมือนกัน พอไปนั่งที่ในถ้ำนะ พอจิตเราสงบ พอเข้าสมาธิปุ๊บ ได้เนี่ย เราต้องอธิษฐานนั่งสามเดือนนะ พอจิตเราเข้าสมาธิหลวงปู่สังวาลมาปรากฏข้างหน้าเลย มาเทศสอนเลย ความรู้สึกเหมือนตัวจริงเลยดีใจ พอจิตมันสงบเราพอเข้าสมาธิได้ หลวงปู่มาเทศข้างหน้าเราเลย เราดีใจพอดีใจจบแล้วลืมตามาอ้าวไม่มีหลวงปู่ โอ้หลวงปู่นี้ถ้าเราทำสมาธิเหมือนท่านอยู่กับเราเนาะ อยู่ไกลขนาดชุมพรท่านยังมาสอนเราเลย แสดงครูบาอาจารย์ได้ตามสอนเราตลอดพอออกพรรษาท่านไปหาเราเลย ไปนอนไปเที่ยวถ้ำไปไปเยี่ยมเรา ท่านรักเรา แม่ก็ไปพ่อก็ไปคนอื่นไม่ไปเพื่อนทุกคนไม่เคยไปเลย นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สามคนไป ป่าเขาลำบากแค่ไหนก็ไป <coughs> ตอนนั้นนึกว่า <coughs> เพื่อนแท้คือตัวเรา ตัวเราต้องเป็นเพื่อนแท้ ใจเราต้องรู้จักความสงบ ถ้าเราไม่สงบเนี่ยไปเป็นเพื่อนใครก็มีทุกข์ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากเราด้วย พูดก็ดีทำก็ดีทำให้คนอื่นไม่สบายใจเพราะเราไม่มีเพื่อนแท้ในหัวใจเรา เราจึงไปเจอเพื่อนแท้อ๋อเพื่อนแท้คือความสงบ มิตรแท้คือธรรมะคนที่รักสงบ คนที่ไม่พูดมากคนที่ไม่ให้ร้ายใคร คนที่ไม่นินทาใครคนที่ไม่ ไม่ โป้ปดทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ๋อคนที่ทำให้ใจเราสบายคือตัวเรา เราจะไปให้คนอื่นมาทำให้เราสบายเมื่อเราสงบไม่มีเลย ในชีวิตนี้ นี่เราถ้าไม่ได้ปฏิบัติเราจะไม่เข้าใจพุทธศาสนามีค่ามีประโยชน์ต่อเรามากเลย เราก็มานึกถึงโอ้นี่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติอยู่กันเงียบๆไม่พูดไม่คุย ท่านเก็บตักตวงความสงบสุขไปหมดจึงรู้ว่านี่คือการศึกษาที่ ขั้นสุดยอด เรียกว่าเสขะ ทุกวันนี้มีใครศึกษามั้งอย่างนี้ นอกจากพวกปฏิบัติท่านที่จะศึกษาให้ดูกายดูใจตัวเอง ฉะนั้น ประเทศไทยเรา ที่มีพุทธศาสนาอยู่ได้เพราะอะไรเพราะพระราชาเนี่ยเข้าใจธรรมะ พระรัชกาลที่ห้านะ รัชกาลที่ห้า ตอนอายุสิบเจ็ดขวบสิบเจ็ดพระองค์อายุสิบเจ็ด เสด็จเสด็จไปอินเดีย อืมจะอยู่เจ็ดเดือน ไปที่พาราณสี ท่านไปศึกษา พอจบแล้วพอท่านมาปกครองแผ่นดิน ท่านก็ไป ไปลังกาไปไหว้พระเกี้ยวแก้ว ท่านเอาตำรับตำราอะไรที่ที่มีประโยชน์ต่อ พระพุทธศาสนาเนี่ยเอามาพยายามให้ให้คนไทยเนี่ยมีความฉลาด ทันต่อโลกเนี่ยเจ้าแผ่นดิน ตอนเด็กทำไมตอนเด็กก็ไปศึกษาอยู่กับหลวงพ่อสมเด็จพุทธจารย์โต เรียนพระไตรปิฎก ไม่ได้เรียนที่ไหนเลยไปเรียนพระไตรปิฎกกับสมเด็จพุทธจารย์โต พระอาจารย์โตก็สอนพระไตรปิฎกพระสมเด็จจนโตนี่เป็นอัจฉริยะ เป็นคนมีบุญมาเกิดเนี่ย ตอนจะมาบวชเณรนี่ สมภารฝันเลยว่ามีช้างน้อยๆมาหรือพระไตรปิฎกในตู้กินหมดเลย มาหรือใบลานกินหมดเลยไอ้ช้างนี่มันสนจริง มาเปิดตู้พระไตรปิฎกกินใบลานเราเกลี้ยงตู้เลย พอตกเย็นอ้าวมีคนเอาเด็กหัวโตๆมาฝาก ก็ให้ท่านหัว ให้มาเรียนด้วยเด็กเจ้าโตคนเนี้ย มันอยากบวชเณรอยากเรียน เขาบวชเณรปุ๊บไม่มีเหลือเลยพระไตรปิฎกอ่านทั้งหมดเลยจำหมดเลย จึงเป็นสมเด็จจันโตกัน มีบุญไหม คนมีบุญนี่คนมาฝันดีเลยนะ อืมฝันเลย ก็มาเป็นครูอาจารย์ให้แก่ รัชกาลที่ห้าเราบ้านเมืองเราจึงอยู่ได้นะ เพราะมีพระดีมีพระราชาดี โอ้เรามีเพชร เพชรคืออะไรเพชรคือคนดี ไอ้เพชรพวกนี้มันเพชร เอาขุดมาจากแผ่นดินไม่มีอะไรหรอกมาตีราคากันว่าตอนนั้นกระดัดตอนนี้กระดัดไอ้เพชรพวกนี้มัน ของดิน ของแผ่นดินของในหินแต่เพชรที่จะมาใช้ประโยชน์ได้นั้น นี่ พระรัชกาลที่ห้านี่เพชร เพชรสยาม อ่าสมเด็จจันโตนี่เพชรสารพัดนึก ยิ่งกว่าเพชร นี่เราไปแสวงหาเพชรกันตำร้านนู้เพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกเราก็ไปหลงดูนะไปดูที่อังกฤษนะมีสองเม็ด ช่วยอะไรเราไม่ได้ให้เราเสียตังค์ด้วย ดูแล้วก็ไม่ก็ไม่ได้ฉลาดดูแล้วก็โง่เหมือนเดิม นี่แต่เพชรของเราเนี่ยมีเยอะเลยนะ อ่าครูบาอาจารย์นี่เพชรไหม เพชร พ่อแม่ พ่อแม่เป็นเพชรไหมเพชร เอาไปขายกินได้ ว่าไงเอาพ่อแม่ไปขายกินได้ ว่าไงเราไป เราไปเราไปเชื่อ ร้านมา อาหารมาพอไปนี่มา ลูกใครวะ อ๋อลูกไอ้นี่เหรอเอาเดี๋ยวไปบอกแม่มันนะลูกมาเชื่อของนี่นะเอามาให้นะ เอาเพชรไปพ่อแม่ก็ต้องไปเอาเงินไปใช้หนี้ นี่เราเคยได้มาแล้วไปเอาอะไรมาแม่ตามใช้หนี้หมดลูกจะเป็นหนี้ เพชรที่มีค่ามากตลอดชีวิต เมืองไทยเรามีเพชรเยอะ หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นเนี่ยเพชรทั้งนั้น หลวงปู่ทวดสมเด็จจันโตหลวงพ่อ ปัญญาหลวงพ่อพุทธทาสนี่หลวงพ่อครูบาศรีวิชัยนี่เพชรภาคเหนือใช่ไหม พระเจ้าแผ่นดินแต่ละองค์ที่ทำให้บ้านเมืองเจริญเนี่ยเพชรทั้งนั้นเลย เพชรเมืองสยาม ดังนั้นเราต้องเข้าใจนะว่าการศึกษาเนี่ย ศึกษาที่ไหน บางคนดีใจโอ้นี่คนนี้ไปจบด็อกเตอร์มาจากเมืองโน้นนะ มันโง่จะตายไป พ่อแม่ไม่รู้จักบุญคุณเลย มันยังดูถูกพ่อแม่มาเลยว่าพ่อแม่มันโง่กับมันมันโง่จะตายไปจบด็อกเตอร์มันโง่เก่าอีก เออ บางคนนี่ไม่จบอะไรเลยเลี้ยงวันนั้นหมาเด็กคนหนึ่งเนี่ย เรียนไม่จบมั้ง แม่พิการเอามาเนี่ย อุ้มแม่มา โอ้หนุ่มหนุ่มนะอายุถ้าไม่ถึงยี่สิบอุ้มแม่ มาวางให้เราดูว่าแม่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ นะบอกได้รู้ผู้ชายคนนี้ดูแล เดี๋ยวก็เราให้ยาไปแล้วก็อุ้มแม่ขึ้นรถบอกโอ้ผู้ชายคนนี้ นี่มันมันฉลาดกว่าด็อกเตอร์อีกด็อกเตอร์ดูถูกพ่อแม่เอาพ่อแม่ไปอยู่โน่นบ้านคนแก่ อ้าวนี่คนศึกษาเราไม่นึกว่า พอหนู ทำอะไรทำนาบอกให้เลิกทำนาซะนะ ทำนาแล้วมันไม่ไม่รวยหรอกเอางี้เลยกัน เดี๋ยวเอายาเนี่ยเอาเอาพวกเนี้ย ทำพวกนี้แล้วกัน ปลูกต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยเรียนปลูกต้นไม้ ต้นละห้าบาทเท่านั้นเนี่ย ทำไว้เดี๋ยวว่ามาขายเราก็ได้ ต้นยาเนี่ยต้นยาทุกชนิดเนี่ยมาขายเราต้นละห้าบาท บอกว่าหมู่บ้านนี่เปลี่ยนแปลงเลยไปเอาต้นยามา ต้นละห้าบาทปีหนึ่งได้ล้านต้นก็ได้ห้าล้านหมู่บ้านปีหนึ่งแค่เอาล้านต้นพอห้าล้านไม่จนเลย ทำนานี่บางทีขาดทุนค่าปุ๋ยค่ายา ปล่อยเปลี่ยนอาชีพจ้ะ จะได้เลี้ยงแม่ได้เพราะเพราะดูแล้วเด็กกตัญญู อุ้มแม่ มีไหมเด็กสมัยนี้มีไหม ถ้ามันเรียนสูงๆมันไม่อุ้มแม่หรอกมันอายเพื่อนมัน โอ้ยมันไปเล่นเกมไม่ดีหรือไปเปิดอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือ เด็กรู้มากทางโลกนี่ทางธรรมก็หมดไป บ้านนอก ดีนะไปเกิดบ้านนอกนะ แต่ไปเกิดในอย่า เกิดในกรุงเทพเรื่องอะไรจะไปดูแลแม่ก็ปล่อยให้จมกองขี้กองเยี่ยวในบ้านเลยวัยรุ่นอย่างนี้จะไม่มาหรอกไม่มาอุ้มแม่ตัวเอง ยังเป็นเด็กผู้ชายด้วย เขา แม่ก็ ทำอะไรไม่ได้ก็พอเราพ่อพูดอะไรเด็กๆมันก็เมินนะเอาตีนเตะเตะเตะลูกตัวเองให้ฟังหลวงพ่อ <laughs> ใช้ตีนเตะลูกบอกเอาแม่นะ มันก็ฟัง แม่ไม่ใช่มือมือมันทำอะไรไม่ได้ ใช้ตีนเตะเอาเตะที่ข้างลูกฟัง แต่คนอื่นไม่สังเกตเราสังเกตนะ ใช้ตีนเขี่ย คงจะดุเหมือนกันนะคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเพราะความเป็นแม่นะคงคงดูไอ้เด็กนี่มันก็ ก็คงเฉยๆนะยังไงข้าก็ต้องแม่ข้า เป็นอื่นไปไม่ได้จะดุจะว่าไงข้าก็ต้องดูแล พ่อก็ต้องทิ้ง ผู้หญิงเป็นอัมพาตเนี่ยเสร็จเลยล่ะ ผู้ชายก็ทิ้ง ได้ลูกชายนั่นเอง ดังนั้นนึกว่า อย่าคิดว่าคนเรียนสูงๆแล้วช่วยบ้านเมืองได้ ช่วยพ่อแม่ได้ ถ้าช่วยได้ช่วยได้มาก ถ้าทำลายก็ทำลายมาก เราจึงนึกว่าอ๋อครูบาอาจารย์เราท่านศึกษาธรรมะไม่ใช่ไม่ใช่ท่านต้องไปอ่านตำรามาสอนเรา ท่านศึกษาจิตของท่าน กิเลสของท่านหมดแล้วท่านก็เอาการหมดกิเลสมาสอนเรา เอาความฉลาดตรงนี้มาสอนเรา ดังนั้นจึงว่า ณวันนี้ เรา มา บางคนว่าอ้าว สมัยนี้แล้ว ประเทศอื่นทำไมเขาไม่มีเจ้า ประเทศอื่นเนี่ยเขาลืมบุญคุณเขาไม่สอนบุญคุณ เอาอย่างประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ถ้าฝรั่งเศสมีเจ้าเนี่ยจะดีแค่ไหน ใช่ไหม ถ้าฝรั่งเศสมีเจ้าอย่างเนี้ย สู้อังกฤษได้ไหมสู้ได้นะ เมื่อสมัยก่อนพระเจ้าฝรั่งเศสมีเจ้าเนี่ย ฝรั่งเศสไม่เคยแพ้ใครเลย เพราะเจ้าฝรั่งเศสเก่งหลุยเนี่ย เผยแพร่ด้วยมีหมอมีบาทหลวงส่ง บาทหลวงมาถึงเมืองกรุงกรุงสยามสมัยก่อนไม่ใช่ไทยกรุงสยาม พระเจ้านารายณ์มหาราชหวั่นไหวเลยนะ พวกนั้นมีเจ้านั้นโปรตุเกสพวกนั้นมีเจ้าหมดเลย เจ้าเขาเก่งทุกคนเลย พระเจ้านารายณ์มหาราชหวั่นไหวเลยว่า เจ้าเขาเก่งกับเรา เจ้าเขามีเรือรบ เจ้าเขามีปืนใหญ่ เจ้าเขาทำปืนไฟได้ เรามีแต่ดาบ เราสู้เขาไม่ได้ เจ้าเขาเก่งกับเรา ทำไงดี ถ้าเขาเอาเรือมาปืนใหญ่มายิงเราที่อยุธยาเราก็พังเลย ให้ทุกคน ขนสัมภาระขึ้นไป ลพบุรีเลยไปดูลพบุรี ลพบุรีนี่เรือใหญ่เข้าไม่ได้ ประเทศไหนที่มีเรือใหญ่ก็รบเราไม่ได้แล้วมารบกับเราก็สู้เราไม่ได้ พระองค์ทรงให้ไปสร้างวังลพบุรีเลย ก็ได้วังนารายณ์ไง ไปทำซะสวยงามเหมือนกับเมืองอะไรอะ เมืองเขมรเลย พอทำเสร็จปุ๊บ พวกเจ้าหลุยก็ขึ้นมา ผิดหวังซะแล้ว เมืองสยามพระเจ้าแผ่นดินเมืองสยามไม่ใช่ธรรมดาซะแล้ว พระเจ้าแผ่นดินฉลาด ฉลาดไงก็ยังนุ่งโจงกระเบน อืมยอนนุ่งโจงกระเบนไอ้คนนุ่งโจงกระเบนก็ยังเป็นคนบ้านนอกกว่านะ